ครับสวัสดีครับอยู่กับช่องตาล Channel ครับสวัสดีพี่น้องทุกคนนะครับ ก็มาดูวันนี้มาเยี่ยมครับเยี่ยมเสี่ยเบียร์ครับเสี่ยเบียร์ครับเองครับวันนี้ ก็มีรถอยู่3คันครับวันนี้วิ่ง3คันก่อน อีกนั้นเข้าไปทำธุระกันครับ เสี่ยเดี่ยวทำธุระครับไม่ได้มาครับติดงานศพครับพี่น้อง วันนี้พามาดูแค่นี้ก่อนครับนี่ ก็พามาเยี่ยมเสี่ยเบียร์ครับได้เจอกันแล้วครับ วันนั้นผมมาครับมาไม่เจอครับ ผมได้กลับบ้านคืน ทำทางลงครับ ลอกนาครับพี่น้อง เป็นดินเหนียวนะ ดินแบบนี้ผมทำบ้านดีครับ แน่น อากาศก็ครึ้มๆ ครับ อากาศดีครับวันนี้ แต่เชิงอบอ้าวหน่อย ก็ฝากกดติดตามให้ช่องตาล Channel หน่อยนะครับพี่น้องนะฝากกดติดตามหน่อย ช่วงนี้ เป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับ ก็ไม่ได้ถ่ายคลิปมา 2-3 วันแล้ว4 วันแล้วมั้งเนี่ยไม่ได้ถ่าย พอดีเสี่ยเบียร์เขาถ่ายน้ำมันเชื่องครับเมื่อวาน ก็เลยไม่ได้ทำงาน เพิ่งได้มาลงวันนี้ครับ ที่เดิมครับ แต่ก่อนวิ่งไปเส้นนู่นนะนู่นเห็นบ้านเขาไหมเขาไปนู่น แต่ก่อนอ่ะเดี๋ยวนี้มาใกล้แล้วครับ เดี๋ยวแดดก็ออกเดี๋ยวแดดก็บดครับนี่ไม่รู้เป็นไรอากาศทุกวันนี้ ไม่ว่าจะเป็นยังไงผมถ่ายให้ดูได้เหมือนครับ จะเอานุ่นมานะ เนี่ยจะเอาฝั่งนี้ก่อนแล้วก็จะลอกไปถึงนู่นแหละ เอาเป็นบิ่งเป็นบิ่งไป ไม่แข็งครับไม่แข็งขุดง่ายอยู่ มาแล้วครับ ล็อกกี้ล้วนๆครับทีมงานนี้ทีมงานเสี่ยเบียร์ครับ ก็มีผสมมั่งครับ มีฮิโน่มาผสมมั่งเป็นบางครั้งครับวันนี้เขาไม่ได้มาครับฮิโน่ ดูกันไปเรื่อยนะครับพี่น้อง เปลี่ยนฟันมาใหม่แล้วครับนี่เป็นฟันปีศาจครับ ฟันแหลม ขุดดีมากเลยฟันนี้ ครับ สงสัยจะไปไล่เอามาตะนู้นแล้วมั้ง โอ้เสียงโซ่โอ้โหเลย นู่นครับไปเอาด้านนู้นมาครับพี่น้อง
ก็ต้องเอาลงหลายนะเนี่ย แต่ดูเอาน่ะ
แถวนี้ไม่ค่อยจะได้ข้าวนะนี่ มีแต่หญ้าครับ ไปดูช่องล่างใกล้ๆครับ ถ้าภาพเขย่าก็ขออภัยพี่น้องทุกคนนะครับถ้าภาพมันสั่นเพราะว่าไม่มีไม้กันสั่นครับ <laughs> ยังไม่มีทุนครับพี่น้อง ดูช่องล่างครับนิ่มครับเดินนิ่มครับอันนี้ ก็เป็นรอยรถเกี่ยวนะ
นี่แหละผลงานตัวเอง ว่าบอก ยังไงผลงานเองที่หลังยังจะหางานง่ายไอ้โอเล่ที่เราวิ่งไปเอาอยู่ ก็ให้ ยอมเกิดตายแล้วโอ้ย ทำไมทำหน้ามาให้ หน้ามันยางเรา ว่าเขาเราก็เสมอหน้าเสียหายหมดเลย ไหนเขาไหวไหนไปของน้ำจริง
นี่นะครับ
แต่ว่า เดี๋ยวที่จางกับพูด นี้นี่ใช้งานก็แบบนี้ ตัวเอง50-60เที่ยวกับพูดถึงงานมันพูดลำใจ คันแรก
ก็จะเอาจากนี้ไปนะ นี่จากนี้ไปนี่เลย มานะครับล็อกกี้ มาเลย อันนี้ก็ล็อกกี้ อ่ะ ลองแล้วครับ เดี๋ยวตักดูใส่รถดำนะพี่น้อง อ่ะ ไปหนึ่งมุ้งกีแล้วนะ เราดูจะใส่จาก นี่สองครับ สอง สอง โอ้ ใส่เยอะอยู่นะพี่น้อง นี่อุ้มแบบให้ดูเลย อุ้มเย็น สาม
ใช่ ใช่เขาตั้งแต่ปลายดานมา เออสั่งก่อน ว่า
สี่ เสียละ
ส่งใหม่
ห้านี่ห้าครับพี่น้อง
มีหลายบอก ไอ้บอก นี่มันทำรอบยกขาครับ เอาไปหน้า
หกตักครับหกตักแล้ว
บอกมา ครับ แค่ ของไอ้ ของไอ้วันเองเนาะบอก ตัวไอ้เรื่อง
หนึ่งเพราะว่าต้องกดเอาดินก่อนครับมันลอกหน้าบางๆเอง
ขนาดมันรถมันกับไปแล้ว เพราะว่ารถมันรถน้อยแล้วมันคือค่าเจ็บ ไม่นานกับคุณแต่รถ ค่าเนี่ย
เช็คครับ
ว่า
เพราะว่าดินมันได้น้อยนะมันลอกแบบนี้มันไม่เหมือนขุดสระขุดอะไรครับ ยังต้องเอาให้นาเขาเสมอครับพี่น้อง7ครับ7หน่อย ตุ่ม เข้าแล้ว8ครับ8ตักแล้วครับพี่น้อง ผมว่าประมาณ9นะ ใส่เยอะอยู่ครับพี่น้อง นี่9นี่ครับ9โอ้ โอ้9ตักครับพี่น้องสุดยอดเลย มาแล้วครับ อ่ะยังไงก็ ฝากกดติดตามช่องตาล Channel ให้หน่อยนะครับพี่น้องก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมช่องของตาล Channel ครับนี่ ปิดท้ายกันนี้ครับก็ขอบคุณจริงๆครับยังไงก็เป็นกำลังใจให้ช่องตาล Channel หน่อยนะครับฝากกดติดตามกันเยอะๆหน่อยนะครับพี่น้อง ก็ขอลงคลิปเพียงนี้ครับเดี๋ยววันหลังมาถ่ายให้ดูครับเดี๋ยวพามาเยี่ยมเสี่ยเบียร์ใหม่ครับ ก็ไกลอยู่นะครับจากบ้านมาก็ประมาณ20 กว่าโลครับ ไกลอยู่ ไปกลับก็ได้อยู่ครับ พอได้พอได้ ยังไงก็จะมาถ่ายดูใหม่ครับเดี๋ยวพรุ่งนี้มาถ่ายดูใหม่ครับพี่น้องก็ฝากกดติดตามให้หน่อยนะครับก็ สวัสดีพี่น้องทุกคนนะครับสวัสดีครับ